จาก บี ที เอส สถานีอโศกค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าเทอร์มินอลกัน เพื่อนๆดูผู้โดยสารเยอะมาก ผู้โดยสารเดินขึ้นจาก เอ็ม อาร์ ที นะคะ แล้วก็จะไปต่อคิว ขึ้น บี ที เอส ต่อเลยนู่นนะคะ แต่เราลงจาก บี ที เอส มา เราจะไปเทอร์มินอล แต่เรากำลังจะตัดตัดคนนะคะ โอ้โห สุดยอด เดินยังไงไม่ให้ชนกัน นะ ต้องเดินไปหยุดไปนะคะ เนี่ยจะได้ไม่ชนกัน เราจะเข้าห้างเนี่ยค่ะ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามา บี ที เอส มาลงที่สถานีอโศก กำลังจะเดินเข้าห้างเทอร์มินอลค่ะ ระหว่างจะเดินเข้าห้างก็ชมวิวไปด้วย นี่คือสถานี บี ที เอส ที่เราเดินออกมาเมื่อสักครู่ นี่คือถนนสุขุมวิทค่ะ ศูนย์การค้านะคะ เดี๋ยวนี้ทุกศูนย์การค้ามักจะมีโรงแรมรองรับนะคะ ทุกที่เลยสะดวก แปลว่าแบบอยู่แล้วก็ช้อปปิ้งกันที่นี่เลยนะคะ เราจะเข้าเทอร์มินอลแล้วค่ะ gate สี่ ประตูที่สี่นะคะ เข้ามาแล้วค่ะ ขอหลบมุมก่อน ถ่ายบรรยากาศ Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกค่ะ เรามาจาก บี ที เอส นะคะ นี่คือเรามาอยู่ในห้างแล้วนะคะเนี่ย สวยมาก เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะคะ ดูแค่บันไดเลื่อนนี้สิคะเพื่อนๆ พาร์ทไปกี่ชั้นเนี่ย จากตรงนี้นะคะ ลองมานับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปนู่นเลยนะคะ ลาเพื่อนๆไปที่บรรยากาศ Terminal ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ก่อนนะคะ มาเที่ยวกันนะ